One, two, three, come on!
Come on, come on.
การตีวิปครีมนี่นะคะ ต้องออกแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครมีเครื่องตีนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่อันนี้ไอวี่พยายามทำให้เพื่อนดูว่าเราไม่มีเครื่องตีเราก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะปกติแล้วไอวี่ก็จะใช้เครื่องตีเค้กตีนะคะ เวลาเราจะให้วิปครีมขึ้นนะคะ เราต้อง ตัวนี้นะคะ ตะกร้อเนี่ยเราต้องแบบ คนแบบแรงๆให้ฟองอากาศเข้าไปนะคะ วิปครีมเขาก็จะขึ้นดีนะคะ โอเคแล้วนะคะ อันนี้ก็ได้ตั้งยอดอ่อนๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราตีอีกสักหน่อยเนาะ นี่นะคะ จากที่เราได้วิปครีมที่ตั้งยอดอ่อนๆแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นำส่วนผสมนะคะ โกโก้นะคะ คือไมโลนี่แหละนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ พอดีไอวี่มีโอริโออยู่ด้วยนะคะ ก็เลยจะใส่เข้าไปด้วยนะคะ ก็คนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่กล่องนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝานะคะ แล้วเดี๋ยวไปเข้าตู้เย็นกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรานะคะนำไอศครีมนะคะ ไปแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ เป็นเวลา1คืนนะคะ ก็ใครก็จะแช่ประมาณ 6 ชั่วโมงก็ได้นะคะ 6 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ แต่อันนี้ไอวี่แช่ไว้ทั้งคืนเลยนะคะ เพราะว่าจะมาทำตอนเช้านะคะ ก็เลยแช่ไว้นะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็มาตักกันดูเลยนะคะก็จะได้ไอศครีมแบบเนื้อเนียนมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่ถ้วยเนาะ เห็นไหมคะ ใส่ถ้วยไว้เลย จะเห็นชิ้นเนื้อโอริโอนะคะ ที่ไอวี่ใส่ไว้ด้วยนะคะเนื้อก็จะแบบว่า smooth มากเลยนะคะ เพราะตัวนี้เราใช้เป็นวิปครีมเนาะ เดี๋ยวเราก็จะโรยด้วยเกล็ดน้ำตาลนะคะ